สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวิเคราะห์ สาเหตุที่คริสเตียนยุคปัจจุบันขาดความเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณ พี่น้องที่รัก ปัญหาเหล่านี้เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเติบโต และการทำพันธกิจของพระคริสต์ สาเหตุที่ส่งผลให้คริสเตียนยุคปัจจุบันขาดความกระตือรือร้น และไม่เติบโตในฝ่ายวิญญาณนั้น มีรากฐานมาจากปัจจัยหลายประการ ทั้งจากภายในตัวผู้เชื่อเอง และจากอิทธิพลของโลกภายนอก 1. สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการขาดวินัยฝ่ายวิญญาณ การขาดความสม่ำเสมอในการสร้างวินัยเป็นรากฐานของปัญหาอื่นๆ ก ขาดความเข้าใจถึงความสำคัญของพระคำ คริสเตียนอาจไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าพระคัมภีร์คืออาหารฝ่ายวิญญาณ ในมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 4 ฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า และเป็นดาบแห่งพระวิญญาณ ดูในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 17 จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นการอ่านพระคัมภีร์ของคริสเตียนบางคนจึงกลายเป็นหน้าที่ไม่ใช่การพบปะกับพระเจ้า ขอชีวิตที่เร่งรีบและความฟุ้งซ่าน ยุคดิจิตอลเต็มไปด้วยสิ่งดึงดูดใจนะคะ เช่นโซเชียลมีเดียความบันเทิงนะคะ ที่เข้ามาแย่งชิงเวลาและความสนใจทำให้ไม่มีความสงบและความสันโดษเพื่ออธิษฐานและใคร่ครวญในพระคำ คอความเบื่อหน่าย และความรู้สึกผิด การอ่านแบบไม่มีเป้าหมายหรือการอธิษฐานแบบซ้ำซากทำให้รู้สึกเบื่อหน่าย และเมื่อทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจก็จะเกิดความรู้สึกผิดและเลิกไปในที่สุด งอการพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป การพึ่งพาการเทศนาของศิษยาภิบาลหรือการศึกษาพระคัมภีร์ในกลุ่ม เพียงอย่างเดียวทำให้ขาดความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า 2. สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับความไม่มั่นใจในสิทธิอำนาจ ปัญหาความกล้าหาญในการรับใช้สัมพันธ์โดยตรงกับความเชื่อมั่นในอำนาจที่พระเยซูมอบให้ กขาดความเข้าใจในฐานะในพระคริสต์ คริสเตียนบางคนยังไม่ตระหนักว่าในพระคริสต์แล้ว เขาได้รับสิทธิอำนาจในการเป็นบุตรของพระเจ้า ดูในยอห์นบทที่ 1 ข้อ 12 แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า และอำนาจในการเหยียบย่ำงูและแมงป่อง ดูในลูกาบทที่ 10 ข้อ 19 ดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบย่ำงูร้ายและแมงป่อง มีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรู ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย
ขอไม่กล้าประกาศหรือเป็นพยาน มาจากความกลัวการถูกปฏิเสธ กลัวผู้คนจะมองว่าไม่ดี งมงาย ไร้สาระ และความไม่มั่นใจในพระคำ คือไม่รู้จะพูดอะไรเพราะไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ความรู้ในพระเจ้าจึงแทบไม่มี งอไม่กล้าอธิษฐานรักษาโรคหรือไม่กล้าขับผีหรือกลัวผี มาจากความเชื่อว่าอำนาจหรือการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์มันไม่มีแล้ว หรือความไม่มั่นใจว่าตนเองมีของประทาน ซึ่งขัดแย้งกับคำสั่งและตัวอย่างที่ชัดเจนของพระเยซูและอัครทูต ดูในมาระโกบทที่ 16 ข้อ 17 ถึง 18 มีคนเชื่อที่ไหนมีหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่น คือเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา เขาจะพูดภาษาแปลกๆ เขาจะจับงูได้ ถ้าเขากินยาพิษอย่างใด จะไม่เป็นอันตรายแก่เขา และเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วย แล้วคนเหล่านั้นก็จะหายโรค งอ การเชื่อในประสบการณ์มากกว่าพระคำ เมื่อไม่ได้เห็นการอัศจรรย์จริง ๆ ในชีวิต หรือไม่มีใครสอนเรื่องอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างชัดเจนทำให้ความเชื่อในเรื่องสิทธิอำนาจของพระเจ้าเป็นเพียงทฤษฎี ไม่ใช่ความจริงที่สัมผัสได้ ซึ่งคริสเตียนไม่น้อยกำลังหลงทิศหลงทางในเรื่องที่สำคัญนี้ค่ะ 3. อิทธิพลของกระแสโลกและความเชื่อแบบผิวเผิน สภาพแวดล้อมทางสังคมและแนวคิดทางศาสนาที่ผิดเพี้ยน มีส่วนสำคัญ กการยึดติดกับความสำเร็จทางโลก การเน้นความสำคัญของการงาน เงินทอง และความสุขสบายทางกายภาพทำให้คริสเตียนให้ความสำคัญต่อการทำมาหากิน มากกว่าการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน ดูในมัทธิวบทที่ 3 ข้อ 33 แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ขอแนวคิดแบบมนุษย์นิยม และเหตุผลนิยม การเน้นว่ามนุษย์สามารถพึ่งพาตนเองได้ และทุกสิ่งต้องอธิบายด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ทำให้คริสเตียนลดทอนความสำคัญของการแทรกแซงเหนือธรรมชาติ และฤทธิเดชของพระเจ้า คอความเชื่อแบบคริสเตียนตามวัฒนธรรม การเป็นคริสเตียนเพราะครอบครัวหรือสังคม โดยไม่ได้เกิดการบังเกิดใหม่นะคะ ดูในยอห์นบทที่ 3 ข้อ 3 พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ หรือจากเบื้องบน ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ดังนั้นคริสเตียนที่ไม่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ จะทำให้ขาดแรงจูงใจภายในในการพัฒนา การเติบโตฝ่ายวิญญาณและการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า พี่น้องที่รักมาดูการสรุปและหนทางแก้ปัญหาเหล่านี้เป็นวงจรนะคะ ทั้งการขาดวินัย ขาดความลึกซึ้งกับพระเจ้า ขาดความมั่นใจในสิทธิอำนาจ และขาดความกล้าหาญในการรับใช้ หนทางแก้ไขคือการกลับไปเน้นที่ 1. การสอนเรื่องการบังเกิดใหม่ที่แท้จริง เน้นย้ำความจำเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 2. การฝึกวินัยฝ่ายวิญญาณอย่างสม่ำเสมอ สอนวิธีการอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานอย่างมีชีวิตชีวา ไม่ใช่แค่การทำตามกฎ 3. การสอนเรื่องสิทธิอำนาจของพระเจ้า เน้นย้ำว่าฤทธิเดชของพระเจ้ายังคงมีอยู่ และพระองค์ได้มอบสิทธิอำนาจให้กับเราในฐานะ ผู้ติดตามของพระคริสต์ ดูในกิจการบทที่ 1 ข้อ 8 แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก จึงขอหนุนใจในวันนี้นะคะ ว่าเราต้องเป็นคริสเตียนที่มีจุดยืนที่ถูกต้องชัดเจน เราต้องบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมั่นใจในสิทธิอำนาจหรือฤทธิเดชที่พระองค์เจ้าประทานให้กับเรา อาเมนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ